ครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะกับช่องรายการ The Fat on Tour นะฮะ อ่านี่คือแขกรับเชิญของผมนะอ่าสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
อ่าวันนี้ ผมก็จะมาทำตามสัญญานะฮะซึ่ง <laughs> ซึ่งเขาก็ต้องกินน้ำประปานะเนี่ยน้ำประปา
นะฮะ
ค้างหนึ่งวันนะฮะมีไอแล้วนะอ่าเริ่มที่การกินนะฮะ
กินเอง
อ่ามาละเดี๋ยวป้อนครับเดี๋ยวป้อนไม่
น้องนี่ครับ
ไม่เดี๋ยวป้อน
ก็เอาเนี้ยค่ะ
เออก็ได้ครับก็ได้ก็ได้
กินนะฮะ อืมไม่ได้กินอยู่
อะไรครับ
อ๋อนะฮะดูนะท่านผู้ชมเขาจะกินให้ดูนี้
เออ เออ เออกินให้ดูนะ ดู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 อ่า วันนี้เราก็มาแกล้งเพื่อนนะฮะวันนี้เราก็จะ
อืม หมดแล้วนะครับ ดูนี่ฮะ
มาทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะคลิปต่อ
ตอนแรกเราทำคิดตอนแรกนี่ฮะมันเป็นแบบนี้ครับ
เราก็ วัน พุธเราก็จะทำคลิปทำไมโลคิวนะฮะ ส่วนวันพฤหัสนี่ก็จะไป เอาเงินหนึ่งร้อยบาทว่าจะไปซื้ออะไรได้บ้างนะฮะ อ่าวันนี้ก็มีแขกหลายคนนะฮะเข้ามาอยู่นะฮะแต่เขายังไม่มากันอยู่นะฮะ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรครับ อ่ายังไงก็ขอ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกระทืบไลค์ถึงหนึ่งร้อยไลค์ก็ได้นะฮะ
ไม่ต้องแชร์ก็ได้ ไม่ต้องแชร์นะครับ เดี๋ยวจะแชร์ลงเฟซแล้วเขาเห็นกูอยากอายครับ
ไม่เป็นไรฮะอ่า ขอแค่ให้ subscribe ผมนะฮะผมยังไม่มีคนเลยสมาชิกผมก็ยังไม่มีนะฮะ ผมก็ขอขอบคุณพวกคุณด้วยนะฮะที่มาดูผมฮะ ขอบคุณครับ
อ้าววันนี้ผมก็ลาขอลาไปก่อนสิครับ